โอเคนะครับ ผ่านมา 3 ชั่วโมงกว่าๆนะฮะ งานติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวทำการทดสอบระบบ พร้อมกับเช็คเฟสนะครับลำโพงไปด้วยกันนะฮะ Toyota Revo นะฮะ รถกระบะตอนเดียวครับ เลือกหุ้มหนังเป็นสีน้ำเงินโดเรมอนตัดด้วยสีดำนะฮะ เลือกใช้ไฟเป็นสีไอซ์บลูฮะ สวยงามจริงๆฮะ สีนี้ไม่มีผิดหวังจริงฮะ น้ำเงินดำนะครับ เลือกใช้ไฟไอซ์บลูเนี่ยใช้ได้เลยนะฮะ ขอบคุณน้องๆมากๆครับคันนี้ฮะ FC ขอนแก่นฮะ มาไกลจากขอนแก่นเลยนะครับ ไล่เรียงดูงานไปก่อนนะครับ ตอนนี้ติดตั้งไฟใต้ท้องด้วยนะครับ นี่ครับ ช่างทำการเช็คเฟสลำโพงนะฮะ เครื่องทดสอบเฟสนะครับ ทดสอบฝั่งนี้ครับ นี้เป็นแผงประตูแบบครึ่งท่อนใหญ่นะครับ ถ้าเสียงภายนอกเงียบเราจะเห็นเฟสชัดเจนนะครับ ถ้ามีเสียงรถนะครับ หรือเสียงคนคุยกันนะครับ เฟสก็จะเข้าไปอยู่ในลำโพง
เอาต่อครับ
โอเคนะครับ เดี๋ยวมาตามต่อที่ ด้านหลังนะครับ ช่างทำการเช็คเฟสลำโพงนะครับ เพื่อทดสอบ โอเคถูกนะครับ 8 นิ้วถูก มาดูต่อที่ 6 นิ้วฮะ 6 นิ้วก็ถูกนะครับ 6 นิ้วดอกต่อไปฮะ
โอเค
ชุดหลังก็ถูกต้องทั้งหมดนะครับ เป็นอันว่าโอเคฮะ ในส่วนของลำโพงเสียงกลางทวิตเตอร์ก็โอเคครับ
โอเค
คันนี้เราทำการเปลี่ยนคอนโซลเดิมออกนะครับ ใช้คอนโซลใหม่ที่เราสร้างขึ้นนะครับ preamp 7 band วางไว้ตำแหน่งนี้ครับ ทดสอบนะครับ เปิดวงนะฮะ ด้านข้างเราทำการเก็บ sound ให้เรียบร้อยนะครับ เครื่องเล่นเดิมนะฮะคันนี้ฮะ ไม่อยู่นะ ไม่อยู่ 4 นิ้ว 6 นิ้ว 4 นิ้ว 8 นิ้วนะฮะแผงประตู 8644 ฮะ Power ในระบบมีทั้งหมด 3 ตัวนะฮะ Power Amp เราติดสติ๊กเกอร์ไว้ให้นะฮะ Power Amp ตัวที่ 2 ฮะกับแผงหลังนะครับ 8 6 6 8 4 4 4 4 นะครับ ตัวนี้เป็น Power A1 Power Amp ตัวที่ 1 จากกาเทียนะฮะ ตัวนี้เป็น 460 นะ GT กับแผงประตูหน้านะครับ 8644 เช่นกันฮะ ส่วน Power Amp ตัวที่ 3 ซิงค์สีทองนะครับ ตัวใหญ่นะ GT 781 ฮะ 2,500 วัตต์นะครับ ทำหน้าที่ขับซับนะครับ 10 นิ้ว 180 ฮะ ในตู้แบนพาร์ลมท้ายดอกนะครับ ตู้มีไฟเปลี่ยนสีได้ด้วยนะฮะ คันนี้ติดตั้งไฟใต้ท้องนะฮะสวยๆแบบนี้ฮะ เปลี่ยนสีตามรีโมทเลยนะครับ สีน้ำเงินดำนี่เหมาะมากจริงๆนะฮะสำหรับรถที่ภายในสีดำฮะ เลือกใช้ไฟเป็นสีไอซ์บลูดูสว่างไสวเข้ากันจริงฮะ สวยงามอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Toyota กระบะตอนเดียวฮะ Revo เราติดตั้งไปหลายชุดแล้วนะครับ สไตล์นี้ฮะรวมถึง Isuzu D-Max All New 2020 ฮะ ชุดนี้นะครับสำหรับรถกระบะตอนเดียวได้รับความนิยมสูงสุดฮะ เบสจะลอยไปข้างหน้านะฮะสำหรับคันนี้ งานเข้าสายเก็บงานก็ยังคงสวยงามเหมือนเดิมนะครับ ไฟใต้ท้องคันนี้สวยงามจริงๆฮะเปลี่ยนสีตามรีโมทเลยนะครับ สำหรับใครสนใจสอบถามเพิ่มเติมนะฮะในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์รวมถึง YouTube Studio นะฮะ เดี๋ยวเราทดสอบเสียงสัก 1 ชั่วโมงฮะทดสอบระบบ Sound System นะครับรวมถึงอุปกรณ์ด้วยนะฮะ ว่าใช้งานได้อึดได้ทนไหมมีอะไรที่ผิดพลาดไหมเพื่อทำการแก้ไขไปเลยนะฮะสินค้าระบบอิเล็กทรอนิกส์มีรับประกัน1 ปีเต็มฮะ โอเคเดี๋ยวมาส่งงานกันครับ